I don't ever slow up, no I don't take shit.
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมกับรถยนต์มือสอง PATIPAT USED CAR นะครับ วันนี้คัดมาให้อีกหนึ่งคันเป็นรถเข้าใหม่เพิ่งเข้ามาเลยครับคุณลูกค้า รุ่นนี้บอกเลยว่าหายากมากๆนะครับ หายากสุดๆ นั่นก็คือ X Series นะครับ ตัว Hi-Lander ตัว X Series เลยนะครับคันนี้นะครับ ก็ตามที่เห็นครับเป็นตัวสูงเกียร์ธรรมดารถปี 2016 เครื่อง 1.9 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับคันนี้นะ สวยจริงๆนะครับ มาดูไฟหน้าครับนี่ครับโคมไฟหน้ามี daylight แล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันแล้วนะครับสำหรับโฉมนี้ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาพร้อมเลยนะครับกระจังหน้าแน่นอนครับถ้า X Series ก็จะเป็นสีเทาดำโลโก้แดงแบบนี้นะครับนะ เป็นชุดแต่งแท้จากโรงงานเลยนะครับ ดูครับสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ตัดด้วยสีเทาดำอีกสวยๆนะครับคันนี้ป้ายทะเบียน 887 สวยเลยนะครับ เลข 3 ตัวนะ ไฟตัดหมอกโคมไฟหน้าสภาพสวยๆใสกิ้งเลยนะครับ ตัวสูงแน่นอนมีโป่งซุ้มล้อ นี่ถ้าเอาไปใส่ล้อแต่งก็อย่างสวยเลย แต่นี่ไม่เป็นไรเราใส่ล้อแม็กเดิมโรงงานไว้แล้วให้เรียบร้อยเป็นแม็กเดิมโรงงานสีเทาดำสีเทาดำพร้อมยางใหม่นะครับนี่ย้ำว่ายางใหม่นะรถเข้ามาปุ๊บเราเปลี่ยนยางก่อนเลยเพราะยางเก่ามันสภาพไม่สวยแล้วสติ๊กเกอร์ยางยังอยู่เลยขับแค่ในเต็นท์เท่านั้นเองนะครับเปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นยางโอตานินะแล้วก็นี่ครับ Hi-Lander ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างบันไดข้างมีแล้วแน่นอนครับเป็นตัวสูงนะแล้วก็คิ้วกันศาสตร์ครับ ตรงรุ่น All New ISUZU DMAX นะครับแล้วก็ด้านหลัง นี่มี roll bar นะครับ X Series ต้องมีชุดแต่ง roll bar ด้วยนะครับ นี่เราไปดูด้านในกันดีกว่าเลขไมล์เท่าไหร่ ภายในเป็นยังไงบ้างนี่คือรถเพิ่งเข้ามานะครับ ย้ำว่าเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดดูครับ ดูฟิล์ม นี่ครับสภาพนี้ เดี๋ยวลอกติดใหม่ให้ครับ คุณลูกค้าได้ฟิล์มใหม่ๆแน่นอน นี่ครับ X Series นะครับสวยจริงๆนะสีดำตัดกับแดงมันตัดกันมากๆ สวยจริงๆครับคุณลูกค้ากระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็เลขไมล์เดี๋ยวขออนุญาตดูเลขไมล์หน่อยปุ่ม push start นะครับต้องเอากุญแจมาอยู่ใกล้แป๊บหนึ่งนี่ครับเดี๋ยวดูเลขไมล์กัน ลุ้นกันครับไมล์เท่าไหร่ เพราะผมก็เพิ่งมาดูนี่ครับ 72,700 กิโลครับ 72,700 กิโลสุดๆครับไมล์แค่ 72,000 นะครับคุณลูกค้านี่แล้วก็พวงมาลัยโลโก้แดงนะครับเดินด้ายแดงนะครับมีจอตรงกลางให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับมีจอเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ manual นะครับเบาะแน่นอนครับเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว X Series ไม่ใช่ตาปั๊มใดๆทั้งสิ้นเป็นเย็บปักเลยนะครับด้ายแดงด้ายขาวเย็บปักลงบนหนังเลยนะครับ X Series ถือว่าสุดๆจริงๆนะครับสวยมากๆเป็นรุ่นพิเศษของ Isuzu เนาะถ้าเทียบ Toyota ก็ GRD ตอนนี้ก็ GR Sport ก็ประมาณนั้นนะครับส่วนด้านหลังผมอยากให้ดูครับแทบจะไม่มีคนใช้นะด้านหลังเนี่ยฝุ่นเยอะไปหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างให้เอี่ยมแน่นอนครับต้องย้ำคุณลูกค้าอีกทีว่ารถเข้าใหม่นะครับนะต้องขออภัยด้วยแต่ ด้านหลังไม่มีคนนั่งแน่นอน แต่ตอนนี้กฎหมายออกใหม่ห้ามนั่งหลังก็ไม่เป็นไรไว้วางของนะครับพี่ๆนะไว้วางของเพราะมันไม่มีที่คาดเข็มขัดนิรภัยอยู่แล้วต้องแจ้งอีกเรื่องนึงนะครับนะว่ารถกระบะจริงๆอ่ะแคปนะครับด้านหลังเขาไม่ได้ให้นั่งแต่คนไทยเรานิยมเอามาทำมานั่งเนาะแต่ผมว่าต่างจังหวัดเขาไม่ซีเรียสหรอกแล้วไม่ซีเรียสอยู่แล้วจ่าไม่ซีเรียสนะครับนะผมเชื่อนะครับก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่แล้วแต่ดุลพินิจนะครับนะโอเคก็ภายในสวยมากครับคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำเดี๋ยวรอล้างเสร็จอีกทีนึงเดี๋ยวผมพามาชมจริงๆพามาชมรอบคันอีกทีนึงนะครับนะอ่ะโอเค ยางหลัง ยางใหม่แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับดูครับยางใหม่ๆนี่รถยังไม่ล้างแค่เปลี่ยนยางก็สวยแล้ว นะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับนี่ไฟท้ายเป็น LED โลโก้ X Series อยู่ครบนะครับแล้วก็ roll bar อย่างที่บอกไป มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็กล้องถอยมีมาให้อยู่แล้วครับ X Series ตัวนี้ โลโก้ Isuzu ก็สีแดงครับบ่งบอกถึงความเป็น X Series ไฟท้ายไม่มีลายแตกงานะครับไม่มีรอยลายแตกลายงานะครับนะแล้วก็สเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นชุดแต่ง X Series ทั้งคันนะครับแท้ด้วยนะครับ X Series แท้ตัว Hi-Lander ตัวแคปตัวสูงนั่นเองนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าสวยแค่ไหนนะครับนี่ไฟ daylight ดูครับ อย่างสวยนะครับมี daylight ด้วยไปดูเครื่องยนต์กันครับมาครับผมมาชมในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะครับคุณลูกค้านี่ครับเครื่อง 1.9 นะครับคันนี้รถสวยเดิมโรงงานครับดูแผ่นเพจครับแผ่นเพจรีเวทเดิมนะครับผมนะคันหน้าน็อตไม่มีการถอดไม่มีการขยับนะครับจุดอาร์คสีต่างๆจากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับนี่รูต่างๆรูคานหน้ารูกลมคมเปียบคานหน้าเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100% ผมการันตีให้อีกทีนะครับนะ นี่คันนี้นะครับเป็น X Series นะฝากระโปรงครับ ไม่มีการเคยเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับดูครับแผ่นกันความร้อนด้านล่างนะครับคันนี้ย้ำอีกทีนะครับรถยังไม่ล้างเดี๋ยวล้างเอี่ยมแน่นอนนะครับพี่ๆนะใครหา X Series แคปตัวสูงอยู่นี่แล้วครับ1คันนะนี่ 1.9 นะครับแล้วก็นี่มีการสาย Air 4 มากล่อง A4 สาย A4 นะครับนะก็เพราะว่าใช้ดีนะถ้าไม่ใช้ก็แค่ถอดเสียบปลั๊กเดิมได้เลยนะครับนะนี่เพราะว่าเป็นปลั๊กพ่วงตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับของแบบนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆครับที่ลูกค้าเก่าก็ใส่มาเนาะนี่ดูครับแก้มซ้ายแก้มขวานะครับสวยๆนะครับนี่ขนาดยังไม่ล้างนะสำหรับผมบอกเลยว่าสวยมากไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะครับคันนี้นะ โอเคยังไงก็ฝากไว้อีก1คันนะครับสำหรับรถแคปตัวสูงคันนี้นะครับผมนะรถ ISUZU DMAX 1.9 Hi-Lander ตัว X Series นะครับตัวพิเศษนั่นเอง X Series ก็ชุดแต่งรอบคันนั่นแหละครับนะคันนี้นะครับราคานะครับผม 599,000 บาทนะครับ รถปี 2016 ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ 599,000 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์มาเลย หรือโทรมาเลย หรือมาดูตัวจริงได้ที่ร้านรถยนต์มือ 2 PATIPAT ออโต้ search ใน Google Map เลยครับพี่ PATIPAT ออโต้ search เลยนะครับนะ แล้วก็มาตาม Google Map ได้เลยมาไม่ถูกก็ add ไลน์มาแล้วกันนะครับนะ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ถ้านอกเวลาเลิกงานกลัวมาไม่ทันนัดล่วงหน้าได้นะครับนะ นัดนอกเวลาได้เลยครับคุณลูกค้า ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับ X Series รถหายากอีกหนึ่งคันนะครับนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't.